สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับของ มิตซูบิชิ ไทรทัน ก็ ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าคร่าวๆ เพราะว่าตอนทำเนี่ยมันถ่ายยากลำบากครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ ประแจตัวนี้เบอร์24นะครับประแจแหวนก็ได้ ปากปลาก็ได้ เป็นลูกบล็อกก็ได้นะครับ เบอร์24นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ ถ่ายน้ำมันนะครับ ตัวถ่ายตัวนี้ครับ นะครับ ตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมนะฮะเป็นหกเหลี่ยมตัว L ก็ได้ หกเหลี่ยมตัวลูกบล็อกก็ได้นะครับ เป็นเดือยลูกบล็อกก็ได้ เอาขั้นแรกเราต้องหาภาชนะ มารองเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองออกนะครับ แล้วขันด้วย ตัว T เบอร์10 มิลนะครับ ถ่ายออก พอถ่ายออกเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยมา ขัน น็อตตัวที่ใส่น้ำมันไปทีหลังนะครับ เพื่อว่าเวลาเราถ่ายออกตรงเนี้ย น็อตน้ำมันมันจะได้ไม่กระเด็นใส่ข้างล่างนะครับ แล้วค่อยขันตัวนี้ด้วยประแจเบอร์24ออกนะครับ เมื่อเราให้มันหมดแล้วเนี่ย เราก็ ปิดข้างล่างนี้ด้วย ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ประแจหกเหลี่ยม10มิลที่ว่าปิดเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำมันไปทางนี้ น้ำมันเนี่ยในคู่มือบอก 2.1 ลิตรนะครับ แต่ผมใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย3ลิตรมันยังไม่เต็มเลยนะ ผมก็ยังงงๆอยู่ว่ามันสุดท้ายมันใช้เท่าไหร่กันแน่ แต่ว่า บอกเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ที่ยังไม่มีอุปกรณ์ นะครับ ผมเอา แกลลอนตัวนี้ครับง่ายๆ ใส่เข้าไป ซึ่งก็มีความตัวนี้สะดวกที่สุดแล้วนะครับ ตวงน้ำมันเครื่องแล้วก็หยอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ง่ายสุด ถ้าด้วยวิธีอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ใคร apply แต่ว่า ผมเจอครั้งนี้ครั้งเดียว คราวหน้าผมจะจ้างอย่างเดิมครับ ขอบคุณครับ